If you like that, check this out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า สถิติทีมบิ๊ก6ที่คว้าชัยต่อเนื่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก หลังจากชัยชนะเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำสถิติ ชนะต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกมาแล้วถึง 13 นัดติดต่อกัน แต่ต้องบอกว่านั่นยังไม่ใช่สถิติที่ดีที่สุดที่พวกเขาทำได้ เช่นเดียวกับทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีก ที่ต่างฝากผลงานอันยอดเยี่ยมเอาไว้ณช่วงเวลาหนึ่งเช่นกัน วันนี้เราจึงลองย้อนกลับไปดูกันว่าเหล่าบิ๊ก6เคยสร้างสถิติ ชนะต่อเนื่องกันสูงที่สุดมากน้อยแค่ไหน อันดับ 6 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 9 นัดติดต่อกัน อันดับ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 12 นัดติดต่อกัน อันดับ 4 เชลซี 13 นัดติดต่อกัน อันดับ 3 อาร์เซนอล 14 นัดติดต่อกัน สำหรับพลพรรคปืนใหญ่ ต้องย้อนกลับไปในช่วงระหว่างซีซั่น 2001 ถึง 2002 และ 2002 ถึง 2003 ที่พวกเขายังคงความยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งในเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกแทบทุกปีณขณะนั้น ซึ่ง 14 นัดดังกล่าว เริ่มตั้งแต่เกมสัปดาห์ที่ 26 ของซีซั่น 2001 ถึง 2002 กระทั่งปิดซีซั่นด้วยการคว้าแชมป์ลีกมาครอง แต่น่าเสียดายที่เกมที่ 2 ของซีซั่นใหม่ พวกเขาถูกเวสต์แฮมหยุดสถิติลง ด้วยการเสมอกันอย่างสุดมัน 2-2 ชนิดที่อาร์เซนอลต้องมาไล่ยิง 2 ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกม อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 18 นัดติดต่อกัน อันดับ 1 ลิเวอร์พูล 18 นัดติดต่อกัน อองรีเงิบบอร์นมัธเลือกตั้งวูดเกตผู้จัดการทีมใหม่ เธียรี่ อองรี ตำนานสโมสรอาร์เซนอลโดนมองว่าเป็นเต็งหามรับงานผู้จัดการทีมบอร์นมัธที่ว่างอยู่นั้น มีอันต้องผิดหวัง เพราะทีมจากเซาโคสขอเลือกโจนาธานวูดเกต ที่เข้าใจธรรมชาติของแชมเปี้ยนชิพมากกว่า เข้านั่งเก้าอี้ยาวเลย ตำแหน่งบอสที่ไวทาลิตี้สเตเดียมว่างลง เมื่อเจสันทินดอนโดนไล่ออกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา แล้วปรากฏชื่ออองรีเป็นเต็งหาม จากชื่อเสียงเมื่อครั้งโลดแล่นให้ปืนใหญ่ รวมถึงมีประสบการณ์คุมทีมแล้ว ณมอนทรีออลอิมแพคในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามบอร์ดบริหารของเดอะเชอรี่ มองเรื่องไม่ต้องการเสียค่าชดเชยให้มอนทรีออลอิมแพค รวมถึงเชื่อศักยภาพวูดเกต อดีตเจ้านายใหญ่มิดเดิลสโบ ที่ช่วยรักษาการอยู่เวลานี้ทรงดีมาก จึงต้องคุมเต็มตัวพร้อมเป้าหมายพาทีมเลื่อนชั้น ส่วนเหตุผลที่เลือกวูดเกตทางผู้บริหารบอร์นมัธอย่างนิวเบกชี้แจงว่าสัมภาษณ์งานออกมาประทับใจ ดูไฟแรงแถมฟอร์มช่วงรักษาการเด่น โจนาธานมืออาชีพสูง และเปี่ยมภาวะผู้นำ เขาสร้างความประทับใจแก่บอร์ดบริหาร ตั้งแต่รักษาการผู้จัดการทีม ช่วงสถานการณ์ทีมลำบาก แถลงการสโมสร อัปเดตอาการบาดเจ็บปาเตและโฮดิ้ง โทมัสปาเตไม่ได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอล3เกมติดต่อกันแล้ว จากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่พบกับแอสตันวิลล่า และจ่อกลับมาลงสนามช่วยทีมได้แล้ว แม้จะมีภาพปาเตในสนามซ้อมลอนดอนโคนี่ แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นการซ้อมเดี่ยวของเขา ซึ่งไม่ได้ซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่น และดูเหมือนยังไม่น่าจะเป็นไปได้ ในการที่อาร์เซนอลจะเสี่ยงใช้งานเขาในเกมที่จะพบกับเบนฟิก้า ทางด้านร็อบโฮลดิ้งได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ จากเกมที่พบกับแมนซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม และได้รับการประเมินว่าอาจได้รับการกระทบกระเทือน และจะเข้ารับการทดสอบเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ ดังนั้นเขาจะถูกพักจากทีม จนกว่าจะผ่านการทดสอบการกระทบกระเทือน ก่อนที่จะกลับมาลงสนามอีกครั้ง สร้างทีมใหม่จาก3ดาวรุ่งพุ่งแรง เวนเกอร์เชื่อมั่นปืนกลับมาแกร่งเหมือนเก่า อาร์แซนเวนเกอร์ อดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของสโมสรอาร์เซนอลมองในแง่ดีเกี่ยวกับอนาคตของทีมปืนใหญ่ กับแข้งดาวรุ่งพรสวรรค์สูง ที่จะเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตอันใกล้ อย่างเช่นบูคาโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ และเอมิลสมิธโร อาร์เซนอลประสบปัญหามาตลอด2ซีซั่นในพรีเมียร์ลีก พวกเขาอยู่ในระดับทีมกลางตาราง แต่เวนเกอร์เชื่อว่าอาร์เซนอลจะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งในอีก 1-2 ปีข้างหน้า กุนซือเมืองน้ำหอมกล่าวว่าพวกเขาสมิธโรและซาก้าอยู่ที่นั่นแล้ว ในช่วงปีสุดท้ายที่ผมอยู่ที่นั่น เรามีระบบเยาวชนที่ดี เรามีนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดี มันเป็นเรื่องดีที่พวกเขากำลังก้าวออกมา สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงอาการบาดเจ็บในระยะยาวของนักเตะเหล่านี้ มันเป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหว ระหว่างอายุ 20-22 ปี เมื่อพวกเขาลงเล่นหลังเกมจะต้องดูว่าร่างกายของเขาสามารถปรับตัวได้หรือไม่ พวกเขามีคุณภาพระดับสูง และมีจิตใจที่แข็งแกร่งด้วย ดังนั้นผมค่อนข้างมองในแง่ดีกับพวกเขา ลือสนัน ปืนใหญ่ยอมทำทุกทางเพื่อรั้งเบเยริน เดลี่เอ็กเพรสรายงานว่าเอ็กตอร์เบเยริน มีความต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหลังจบซีซั่นนี้ ซึ่งทางอาร์เซนอลเองไม่ประสงค์จะปล่อยตัวเขา และต้องการจะเก็บแบ็คขวาชาวสเปนรายนี้ไว้ใช้งานกับทีมต่อไป ท่ามกลางกระแสข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมง ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน และบาร์เซโลนากำลังให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ณปัจจุบัน ปืนเล็งสองแบ็กดาวรุ่งเสียบแทนเบเยริน เตรียมทบทวนอนาคตกับปืนหลังจบซีซั่น CBS Sport รายงานข่าวว่า เอ็กตอร์เบเยริน แบ็กขวาของอาร์เซนอลจะพิจารณาอนาคตในการค้าแข้งของตนเองในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหลังจบซีซั่นนี้ โดยเจ้าตัวต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ ดาวเตะวัย 25 ปี อยู่ค้าแข้งกับทีมปืนใหญ่มาตั้งแต่ปี 2013 และเขาเป็นนักเตะในทีมชุดปัจจุบันที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานที่สุด ก่อนหน้านี้เขาเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงหลายครั้งกับบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งหากเบเยรินตัดสินใจที่ต้องการย้ายออกจากทีม ทางอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจที่จะดึงแม็กอารอน แบ็คขวาดาวรุ่งวัย 21 ปี ของนอริชซิตี้ และทาริกแลมตี้ แบ็คความเร็วสูงวัย 20 ปีของไบรตันเข้ามาทดแทน หงและปืนเศร้า ปีกราชันยันไม่ย้ายแน่นอน เดลี่เมลเปิดเผยว่า เวนิซิอุสจูเนียร์ปีกดาวรุ่งชาวบราซิลของเรอัลมาดริด ไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่มีข่าวลือว่าอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังตามจีบให้ย้ายไปร่วมทีมในซีซั่นหน้า